สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงโฟนอินนะครับ ตามคลื่นวิทยุนะครับ คลื่นต่อไปก็คือคลื่นนราธิวาสเช้านี้เราก็โฟนอินมาแล้วสองคลื่นครับแล้วก็พบอุปสรรคปัญหาในการโฟนอินคือแบบว่าเขาเรียกอะไร เสียงในโทรศัพท์จากที่นั่นอ่ะเบามาก เราเลยมีวิธีการแก้ปัญหาด้วยการ ยกไมโครโฟนมาจ่อกับ กับเครื่องโทรศัพท์นะฮะ แล้วก็ มีทำให้เป็นเรื่องใหญ่กว่านั้นด้วยการ เอามิกเซอร์ เล็กๆนะครับ มามาเติมนิดนึงเพื่อความกระหึ่มของเสียง
จะขาดไม่ได้ครับ
เท่านั้นไม่พอครับ นี่ฮะ ลำโพง พี เอ ของ Yamaha นะครับเล็กๆ แล้วก็อะไรของพีทครับ อะไรของพีท พีทต้องการอะไรอ่ะ นะฮะก็ มันเพื่อเอาชนะอุปสรรคทั้งหมดนะในวันนี้เราจำเป็นต้องทำสิ่งนี้นะครับ โอเค ก็ขอบคุณผู้ฟังทุกคนนะฮะ จริงๆแล้วไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว บ๊ายบาย